สวัสดีค่ะพี่อ้อย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
ให้ช่วยอะไรเปล่า ช่วยถือไหม
อันนี้คือขนมชั้นนะคะ คนทำคือคนนี้ คนทำคือคนนี้นะคะ ขนมชั้น หมดนี่เลยใช่ไหมคุณนาย
ใช่
โอ้ยสาธุอนุโมทนาบุญนะคะ สวยงามมากค่ะ คนทำคือคนนี้นะคะ คนทำขนม
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
ขนมทุกอย่างเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับลูก ครับ สวัสดีค่ะ
อันนี้คือขนมสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้อันนี้ก็สวยจังเลยค่ะ สวยมากค่ะ สวยหวานเลยนะคะอันนี้ขนมอันนี้ สวยมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขนมอันนี้สวยสวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้คืองานงานทำบุญวันสงกรานต์ที่เอ่ออูเมียวนะคะ สวีเดนนะคะเพื่อนๆ น้องพีนออกกล้องไหม ออกกล้องไหมสวยมาก อ่ะขอหน้าหน่อยค่ะ นี่คือเจ้าของร้านนะคะ พินพิน restaurant นะคะ สวยมากค่ะทำบุญที่ร้านน้องพินนะคะ พิน restaurant นะคะ วันนี้วันสงกรานต์ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คืออาหารนะคะ ที่ร้านพิน restaurant นะคะทำเอ่อจัดงานวันสงกรานต์นะคะ วันนี้ก็วันที่ สิบสาม เมษายนเนาะก็เอ่อชาวชาวพุทธเรานะคะ ชาวพุทธชาวไทยเราก็จะมากันที่นี่นะคะเพื่อนๆพิน restaurant นะคะเพื่อนๆอันนี้ก็น้ำพริกนะคะ เป็นน้ำพริกต่างๆนะคะประเดียค่ะขอขอขอเข้าหน่อย ขอเข้ากล้องหน่อยสวยมากเลย สวยมากๆเลยค่ะโอ้ยสวยสวยประเดียนะคะ นี่คือพี่เดียคนสวยของเรานะคะนี่คือสลัดนะคะเพื่อนๆ มันเป็นผลไม้ อันนี้คือของ ให้บะหมี่คลุกไข่ฉีก อัน เชิญหยิบนะคะ อันนี้คือ ใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ อาหารเยอะมากนะคะ ผลไม้เยอะ นี่คือ ขนมจีนนะคะเพื่อนๆ เส้นอันนี้เป็นเส้น หมี่วุ้นนะคะ แล้วก็มีขนมจีนค่ะ ผักนะคะ มียำนะคะเพื่อนๆ
ขอบคุณนะคะ
<laughs> เป็นผลไม้นะคะเพื่อนๆ ตรงนี้คือจัดให้พระนะคะ เป็นอันนี้คือจัดโต๊ะอีกต่างหากคือให้พระฉันตรงนี้นะคะ พระฉันตรงนี้นะคะเพื่อนๆ
โอ้ยคนเยอะ
ตรงนี้ก็เป็น หม้อข้าวเป็นน้ำพริกนะคะ อันนี้คือ น้ำพริกแจ่วบองหรือเปล่าเนี่ย ไม่ไก่ฉีกนะคะ เป็นไก่ฉีกนะคะเพื่อน น้ำ เราก็จะมาตรงนี้อีกนะคะ เป็นน้ำพริกนะคะเพื่อนๆนี่คือน้ำพริก รู้น้ำพริกอะไรนะคะอันนี้คือน้ำพริกนะคะ แกงหน่อไม้แล้วก็เป็นลูกชิ้นทอดนะคะ อันนี้เป็นลูกชิ้นทอดนะคะ นี่ก็ น้ำพริกกะปินะคะอันนี้มีแกงนะคะ ไข่พะโล้นะคะเพื่อนๆ นี่เป็นน้ำยาขนมจีนนะคะ ขนมจีนอยู่ตรงโน้นนะคะเพื่อนๆ เป็นแกงกะทิ หรือว่าเป็นน้ำยาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เข้มข้นมากเลยค่ะ อันนี้คือ น่าอร่อยมากๆเลยนะคะ อันนี้คือเข้มข้นมากๆเลย เข้มข้นสุดๆนะคะ อันนี้คือน่าอร่อยมากนะคะเพื่อนๆ เป็น คิดว่าคงจะเป็นน้ำยา น้ำยา น้ำยาขนมจีนนะคะ ที่เป็นบะหมี่นะคะเพื่อนๆ คนคนก็มาเยอะนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่สามารถที่จะถ่ายคนนะคะ เรากลับมาดูความสวยงามของขนมนี้อีกนะคะเพื่อนๆ สวยมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็น อันนี้สวยหวานมากเลยค่ะ เป็นขนมมันนะคะ อันนี้ของ อ้อยนะคะ ของคุณอ้อยเป็นคนทำนะคะ สวยงามมากค่ะ มีไข่นกกระทาด้วย
โอ้ยเดี๋ยวมาถ่ายกับข้าว